สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด แล้วนะคะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงเอาธรรมศาสตร์ที่ทุ่งนาตอนเช้าๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องตะเวนกำลังขึ้นจากอันพ้นอ่าตะเวนกำลังพ้นอีหยังก็เขาจะเอิ้นนะ แม่น้องคำแพงก็เว้าบ่ถูกจักเทื่อ เนาะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็จะมาเอาบรรยากาศที่ทุ่งนามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องแล้วก็ จะพา เอฟ ซี ทางช่องเข้าไปในบ้านเพื่อไปตามเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่ง อ่ามกราคมสองเออวันที่หนึ่งวันนี้วันที่สองนะคะวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดนะคะ กะของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์เนาะค่ะแล้วก็ของน้องเพชรนำโชคเนาะแล้วก็จะ โทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดเพิ่มเติมให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกครั้งนะคะ ว่าเพิ่นจะปล่อยรัฐบาลไทยให้เฮาบ่นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าบางเทื่อจะปล่อยมื้อนี้นะคะ อ่ะ <coughs> โอ้ยผู้ใดเปิดเพลงม่วนแท้น้อ มาส่งจะไว้ส่ำนี้ล่ะว่าซั่น ปลายฟ้า <laughs> นะบรรยากาศดีดีค่ะ เอฟ ซี ยามใดเนาะบ้านสิแล้วสิได้มาอยู่พี่จะได้สบายสบายตื่นเช้าก็จะได้เฮ็ดงาน นำต้นไม้ใบหญ้าตามทุ่งนานะคะ เนาะ คันมาอยู่ทุ่งนาก็สิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่มเติมอีกเนาะมีเวลาได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่มเติมอีกค่ะ รายได้แหน่รายกินแหน่รายจ่ายแหน่ เนาะ นี่ค่ะกะหล่ำแม่น้องคำแพงปลูก นั่นใหญ่คักของอัน แบ่งไปให้ย่าอันกลมเพิ่นปลูกเพิ่นจนสิห่อเหล้าของเจ้าของบ่งามดินใหม่บ่งามเขาเจ้าว่า ดินใหม่ก็จั่งซี้ล่ะค่อยเป็นค่อยไปเอาว่าซั่นเดะ นี่ค่ะ แมงกินใบมัน สิห่อให้บ่ล่ะคือเป็นจั่งซี้ ผักเม็ก ปลูกเบิดทุกอย่างที่ อ่ากินได้นะคะ เอฟ ซี ขอแค่มีพื้นที่เนาะปลูกไว้นั่นล่ะ เวลาเฒ่าเวลาแก่ไปไสบ่ได้ก็ได้เออย่างมาเลาะริมสระเก็บ ผักเจ้าของปลูกได้กินเนาะอยากหยังก็ได้หาเก็บกินง่ายๆอันนี้อิหยังเขาเจ้าเอิ้นผักลืมผัว <laughs> ผักลืมผัวบัดนี้เขาเจ้าว่านะ นี่ค่ะ อันกินกับลาบกินกับป่นเนาะ ขึ้นฉ่าย หัวหอม กะหล่ำก็กำลังแตกหากะใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้ เพิ่มเติมเนาะค่ะ ใส่ค่อยเฮ็ดค่อยไปนี่แหละเนาะอ่ะออกดอกแล้วจะเก็บดอกหอมไปลวกกับป่นกันนะ นี่แหละ อยู่บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละเนาะ มีหยังก็ได้เฮ็ดได้กินไปส่ำนี่ล่ะ บ่รวยก็พอมีความสุขนะคะ เอฟ ซี นะ ถึงจะไม่รวยแต่เราก็มีความสุขเด้อเนาะ ตื่นมาก็ได้เห็นต้นไม้ใบหญ้า แลงมาอยากกินหยังก็เอามาเต้ามาโฮมกันกินนำกันเนาะ ตามประสาบ้านนอกค่ะ บ่ได้ปลูกหมากบวบอีก ว่าจะปลูกหมากบวบอยู่ มีเม็ดอยู่ เออ มี เอฟ ซี ว่าอยากได้เมล็ดหมากบวบกับแม่น้องคำแพง ให้ทักมาใหม่เด้อ แม่น้องคำแพงจำบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าอัน เพราะว่าอันไลน์มันหลายๆเนาะ มันจำบ่ได้ค่ะ ให้ทักมาหาแม่น้องคำแพงใหม่เด้อค่ะเนาะ เบอร์ ศูนย์หกห้าสามสี่ ศูนย์หกห้าสามสี่หนึ่งแปดแปดสามหก ทักมาหาแม่น้องคำแพงใหม่ เดี๋ยวแม่น้องคำแพงส่งให้นะคะ อ่า ใน ในหมากบวบนะคะ ทักมาหาเดี๋ยวแม่น้องคำแพงส่งให้เด้อเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ ตามนี้ให้ฟรีนะคะ เพิ่นขอว่าอยากได้แนวมาปลูก เออ อยากได้ก็แม่ แม่น้องคำแพงส่งให้ได้เนาะ ไม่คิดตังค่ะ ให้ฟรีค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไป เอาบรรยากาศที่ทุ่งนาหมอกลงเนาะ น้ำหมอกข้างใบไม้แล้วก็ไปกลับไปบ้านค่ะ บาดนี้ไปเฮ็ดงานต่อเนาะ มา ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของหมอดูเลขเด็ด อาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ น้องเพชรนำโชค และโค้งสุดท้ายชุดล่างของอาจารย์ตีแปดริ้วนะคะ แม่น้องคำแพงก็จะเอาตัวเลขแนวทางของทุกสำนักมาทวนคืนให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งกันตืมนะคะ เพื่อว่าทั้งบางคนก็ยังบ่เห็นเนาะ อ่ะ ชุดล่างของพ่อเกลียงงวดนี้วิ่งลูดเด่นสามตัวเดียว หลักสิบล่างมีเจ็ดแปดเก้าสามสี่เน้นที่เจ็ดแปดเก้าส่วนหลักหน่วยมีศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเน้นที่สามชุดเน้นมีเจ็ดสามกับแปดสามชุดรองเจ็ดสองกับเจ็ดสี่นะคะ ส่วนชุดบนนะคะ ชุดบนของพ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นที่แปดรองเจ็ดหลักสิบบนสามสี่ห้าหลักหน่วยบนเจ็ดแปดเก้าชุดเน้นสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเออชุดสองตัวบนเนาะมีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าและห้าเจ็ดพ่อเกลียงเน้นที่สามแปดกับห้าเจ็ดนะคะ ส่วนอ่าเออนี่ยังมีอีกเนาะมีห้าแปดห้าเก้าแล้วก็ห้าหกเน้นให้สามคู่สามแปดห้าเจ็ดกับห้าแปดชุดสามตัวบนสามแปดห้าห้าสามแปดสามห้าแปดหกห้าแปดและเจ็ดห้าแปดนะคะ ส่วนโค้งสุดท้ายของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์อ่ะเอาชุดเต็มแล้วก็โค้งสุดท้ายไปพร้อมกันเลยเนาะเอาบ่แม่นก่อน นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้แคปหน้าจอเอาชุดเต็มและชุดโค้งสุดท้ายของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ บนวิ่งห้าเม็ดเดียว สามตัวบน ห้าห้าศูนย์ สองตัวบน ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ข้างล่างวิ่งสามตัวเดียว สามแปดแปดสาม เน้นที่สามแปด ส่วนชุดเต็มก็ตามนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ไปต่อนะคะ ส่วนเลขล็อกยายกองวิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองหนึ่งเนาะ ชุดสองตัวมีทั้งหมด อ่า สิบสองคู่ แต่ว่าเน้นที่หนึ่งหก เจ็ดสาม กับเจ็ดสี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนชุดสามตัวบน สี่เจ็ดสาม หกเจ็ดสาม สี่เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสาม มีสามชุดเนาะ แต่ว่าเพิ่นเน้น สี่เจ็ดสาม นี่นะคะ แม่เพ่นเขียนสองเทือนะคะ ขอโทษหลายๆ แล้วก็ศูนย์หนึ่งหกนี่เนาะ นี่ค่ะ ดับสิบบนสี่กับเก้านะคะ เอฟ ซี จะซื้อเลขถึกบ่เนาะ คือซื้อเลขติดเก้าติดสี่หลายแท้ แม่น้องคำแพง ข้างบน อ่ะ ส่วนพ่อช่างคมเลขฝัน สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ นะคะ อาจารย์เสรี หกเม็ดเดียว สี่หกหกสี่เม็ดเดียว สามตัวบน เก้าสี่หก นะคะ อาจารย์พงพาโชค ห้ากับหก ชุดสองตัวบนล่าง สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม เก้าห้าห้าเก้า และแปดหกหกแปด ซื้อบนเน้นบนกันล่างนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอาจารย์สวัยเลขติดสามตัว เก้าแปดเจ็ด จับคู่ชุดสองตัว หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า เน้นที่ หกเจ็ด หกแปด และหกเก้า นะคะ ปู่วัดป่า สามเก้าสี่ เน้น สามเก้า ชุดสองตัวก็เพิ่มเติมมาให้อีกก็คือ ศูนย์เก้า กับ เจ็ดเก้า นะคะ อุ้ยขอโทษ ศูนย์เก้า มาแต่ใส่ ศูนย์เจ็ด กับ เจ็ดเก้า ค่ะ เอฟ ซี เนาะ หลวงตาวิ่งลูดเด่นหกรองห้า ชุดสามตัวบน หกห้าเก้า ห้าหกศูนย์ สองตัวบนล่าง ห้าเก้าหกเก้า เน้นที่ หกเก้า ห้าศูนย์หกศูนย์ นะคะ ตาปากน้ำโพสี่กับเจ็ด สามตัวบน เจ็ดสี่หก สี่เจ็ดเก้า สี่หกเจ็ดหก สี่เก้าเจ็ดเก้า เน้นที่ เจ็ดเก้า เนาะ เขาฝากมาเก้ากับศูนย์ สามตัวบน ศูนย์เก้าหก เก้าศูนย์เจ็ด สองตัวบนล่าง เก้าหกเก้า เจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด เน้นที่ เก้าหก กับ เก้าเจ็ด ค่ะ อ่ะงวดที่แล้วของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะคะ วิ่งล่างให้ห้าตัวเดียว หลักสิบล่างมีสามมีห้ามีเจ็ดหลักหน่วยหลุดนะคะ เข้าหลักสิบเข้าที่ห้าหลักหน่วยหลุดเนาะงวดที่แล้ว อ่ะอันนี้ชุดล่าง น้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นหนึ่งสองสามมาที่สองจับคู่ให้โบเข้าอยู่เลขฝันนะคะ เข้าเลขฝันอยู่ห้าสองเนาะให้อ่าฝันเลขฝันห้าสองหนึ่งเนาะมาที่ห้าสองนะคะ ของอ่าน้องเพชรนำโชคเนาะ ห้าสองล่าง ของพ่อหมอดูเลขเด็ดงวดที่แล้วเจ็ดตัวเดียวหลุดนะคะ เอฟ ซี บอมาเนาะงวดนี้เดี๋ยว เบิ่งตัวเลขล่างชุดล่าง อ่าชุดบนของอาจารย์ตีแปดริ้วค่ะแม่น้องคำแพงก็ลงคลิปไปแล้วเนาะมาเบิ่งต่อ ละอ่าหลักร้อยบนสามกับเก้าเน้นที่สามหลักสิบบนหนึ่งตัวเดียวหลักหน่วย บน สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าให้วิ่งหนึ่งบนตัวเดียวนะคะชุดสามตัวบนสามหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่งแปดเน้นที่สามหนึ่งเก้า สองตัวบนหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้านะคะนี่ค่ะ ส่วน ชุดล่างนะคะชุดเต็มล่างของอาจารย์ตีแปดริ้ววิ่งลูดเด่นสามตัวเดียวชุดอ่าตัวรองก็คือเก้าเนาะเด่นสามรองเก้าชุดเต็มสามห้าสามแปดสามเก้าสามหกสามศูนย์เก้าหก เพิ่นฟันธงมือนั้นให้เม็ดเดียวก็คือสามห้าตรงๆบ่ต้องกลับแต่ว่ามือนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นมาฟันธงที่สามห้ากับสามแปดตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ นี่ค่ะอันนี้โค้งสุดท้ายให้มาสามห้ากับสามแปดนะคะ แต่ว่าสามชุดนี้ก็งามเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ สามเก้าสามหกเก้าหก อ่ะได้ไปต่อค่ะ อ่างวดนี้ วันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์วิ่งล่างเด่นสามตัวเดียวสามหกกับสามหนึ่งนะคะเนาะให้มาแค่สองชุดค่ะ งวดนี้ให้มาแค่สองชุดนะคะ ของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์งวดที่แล้ววิ่งห้ามานะคะห้าล่างเนาะหลักสิบก็เข้าที่ห้าแต่ว่าหลักหน่วยบอมากก็เลยจับคู่ให้บอเข่านะคะงวดที่แล้วนี่ค่ะ งวดนี้ วิ่งสามตัวเดียวสามหกกับสามหนึ่งนะคะนี่ค่ะ อ่ะมาต่อที่ของน้องเพชรนำโชคนะคะส่วนของน้องเพชรนำโชคงวดนี้วิ่งลูดเด่นสี่รองห้ากับหก จับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างสี่เจ็ดสี่หกสี่แปดชุดรองห้าเจ็ดห้าหกห้าแปดหกแปดกับหกศูนย์ส่วนเลขฝันมีแปดสองห้าหนึ่งสามตัวแปดเจ็ดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแนวทางของน้องเพชรนำโชคงวดนี้งวดที่ผ่านมาของน้องเพชรนำโชคอ่านี่ค่ะ อ่ะให้เบิ่งนำกันนี่แหละเนาะทั้งงวดเก่างวดใหม่ ของน้องเพชรนำโชคงวดที่แล้วอ่าเลขสูตรบ่เข้าเนาะค่ะนี่ค่ะแต่ว่าเลขธูปก็หลุดบ่มาเนาะแต่ว่าเลขฝันมาค่ะนี่ค่ะเลขฝันห้าสองนะคะ มาที่ห้าสองล่างเนาะงวดนี้เลขเด่นตามเลขสูตรของเพิ่นมาเด่นสี่รองห้ากับหก จับคู่สี่เจ็ดสี่หก แล้วก็สี่แปดห้าเจ็ดเอาชุดรองห้าเจ็ดห้าหกห้าแปดหกแปดกับหกศูนย์เลขฝันแปดสองห้าหนึ่งสามตัวบนห้าเออแปดเจ็ดอ่าแปดเจ็ดหนึ่งนะคะตัดเล่นด้วยนะคะ เอฟ ซี เลขฝันเพิ่นเนาะ นี่ค่ะงวดที่แล้วก็เข้าเลขฝัน อันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดค่ะ ตาม รัฐบาลไทยเลยเนาะ ฮัลโหลค่ะพ่อ
อ๋อรัฐบาลวิ่งหกตัวเดียว
บนล่างใช่ไหมคะ
บนอย่างเดียว
บนใช่ไหมบนวิ่งหกเดี๋ยวนะคะ
สองตัวให้หกหนึ่งหกสองหกสาม
บนเดี๋ยวค่ะ
ว่าวันที่สองมกราคมหกเก้านะ
ค่ะ ค่ะหกหนึ่งหกสองหกสามใช่ไหมคะ
สามตัวหกหกสอง
หกหนึ่งหกสองหกสามสามสามตัวหกหกสอง
สามสามหกสองสามหกสองหกหกสอง แล้วก็เจ็ดหกสอง
หกสอง
ใครอยากใครต้องการหวยฮานอย
เจ็ดหก สอง
สองชุดออกติดต่อศูนย์เก้าแปดแปดหกศูนย์แปดแปดสี่หนึ่งน้องกำแพงโทรศัพท์อาจารย์ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์มีล่างไหมคะ
อ๋อไม่อ๋อเจ็ดเจ็ดตัวเดียว
ล่างค่ะ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
ล่างวิ่ง เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่จ้า
เจ็ดสี่เอาตามได้นะโอเคครับ
ค่ะอาจารย์ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะเนาะ มาเร็วไปเร็วค่ะ เอฟ ซี มาเร็วไปเร็วมาเร็วอันนี้นะ <laughs> วิ่งเจ็ดนะคะล่างจะถามว่าตัวเน้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษอีกเทื่อนึงจะได้ชัดเจนนะคะ เอฟ ซี เนาะโทษอีกเทื่อนึงจะได้ชัดเจนนะคะ ค่ะอาจารย์อยาก
โอ้ว่าไงครับ
อยากจะขอตัวเน้นจากอาจารย์หน่อยค่ะว่าบนจะเน้นตัวไหนคะ
เน้นสามหกสองกับหกหกสอง เน้นหกสองเม็ดเดียวอ่ะ
อ่ะ เน้นหกสองใช่ไหมคะ
ครับข้างล่างเน้นเจ็ดสี่
ข้างล่างเน้นเจ็ดสี่สามตัวบนเน้น
ครับครับตามนี้นะครับลงโทรศัพท์ด้วยน้องกำแพง
สามสามตัวบนเน้นตัวไหนคะ
หกหกสองกับสามหกสอง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นี่เนาะค่ะ สามตัวบนเน้นหกหกสองกับสามหกสองนะคะ อ่ะ ผู้ใดได้ยินคือแม่น้องคำแพงแน่เนาะแม่น้องคำแพงกะจะเป็นคนจะอันค่อนข้างจะซาหลายแห้งหกเก้านะคะเนาะปีหกเก้าอ่า ได้มาแล้วที่ทุกคนรอคอย รัฐบาลไทยหมอดูเลขเด็ดงวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดบนวิ่งหกตัวเดียวสองตัวบนหกหนึ่งหกสองหกสามเน้นที่หกสอง สามตัวบนหกหกสอง สามหกสอง เจ็ดหกสองเน้นที่หกหกสองกับสามหกสองข้างล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียวเจ็ดสอง เจ็ดสามและเจ็ดสี่เน้นที่เจ็ดสี่นะคะนี่ค่ะ งวดที่แล้วหลุดเนาะเพิ่นให้มาชุดเดียวบอมานะคะหลุดค่ะแคปหน้าจอเลยนะคลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนแนวทางกันได้นะคะ เพราะว่าอีกมือหนึ่งสองมือเลขก็จะออกแล้วนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ คลิปนี้ก็โชคๆมันๆลำลำรวยๆกันยกช่องนะคะของน้องคำแพง Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ